เออมากมาส้มจืนบ้านพะเยามีอยู่เนาะ น้องเปีย บ้านบ้านปีก็เอามาปลูกบ้านเนาะหรือว่ามันมาตัวรอดทุกปีกับเจอประจำนั่นนี่เพราะว่าโอ้ซื้อกว่าจะลากเอาอันดินมานะลากเอาดินมาดินแดงหรือว่าเปิ่นเปิ่นมาตัวรอดทุกกว่า เอามาปลูกหูสมศรีเอามาปลูกหูกว่าจะได้หูนี่ จำไปจื้อเลยเนี่ยน้ำคิดทบทวนกำก่อน สวัสดีครับคุณค่ะคุณลีโอขอบคุณหลายๆเด้อ คุณลีโอคุณลีโอ <laughs> ลิ้นหันกันน่ะน่ะบาปครูพรเลยว่าครูพร <laughs> เออว่าว่าครูพรเฉยเลยอ่ะ อืม ขอบคุณนะคะพี่เสมอขอบคุณหลายๆเด้อพี่เสมอก็จะเอาแขวนเอาแขวนนั่นแหละโอ้โหอย่าไปแขวนเด็ก <laughs> เอานี่วันหยุดเนาะเออใช่ใช่วันนี้วันอาทิตย์ ลืมไปเราก็ยังใส่บาตรอยู่เนาะลืมไป ส่วนมากวันอาทิตย์จะได้ใส่บาตรทุกอาทิตย์ ยายชมค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ แจ็คเพื่อนพาไปดูหมอลำเนาะหนูก็อดขำไม่ได้ หนูเวียนหัวหมอลำหรือเวียนหัว <laughs> แม่น้องเลขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุรชัยขอบคุณหลายๆจ้า พี่สีขอบคุณนะคะ พี่สีเราต้องบอกขอบคุณนะคะนะคะว่าไม่สีคนภาคกลาง <laughs> ถ้าคนอีสานกับคนเหนือหนูจะว่าหลายๆเด้อ นะยายโฉมเนาะยายโฉมก็คน คนคนคนบุรีรัมย์นี่ก็จะจะกลางบ้าง อืมไก่จะกลางบ้างเหนือบ้างเป็นเรื่องเอ้ยไม่ใช่สิกลางบ้างอีสานบ้าง ใช่ไหมอีสานตอนใต้เนาะ พี่สายทองเป็นถ้าเกิดว่านั่นมันนั่นมันนี่ก็ยังไม่ต้องเลยเด้อ น้องเสมอสวัสดีค่ะจากพี่สายทองนะคะเออแทนที่จะอ่านที่สมศรีก็ไม่อ่านป้ากลับไปอ่านตรงที่เงยหน้าเมื่อยคอมด พระโปรดงามมาเจ้าเจ้า งามเนาะเร็วเนาะเนาะเปียเนาะหันเร็วปะเนาะหันพอกะวันนั้นนิ่งเขาหัน แต่ล้มซุยๆแล้ววันนี้ ข้าวโพดงามเจ้าเจ้าพี่ว่า จ้าหมูปะข้าวโพดอย่างนั้นไม่ได้ถามเจ้าปะนี่พอออกดอกกับพระธรรมโมสังโฆ เดือนหนึ่งถึงก่อนนี่ สองเดือนก่อนนี่ น้องเลจ๋าสวัสดีค่ะจากพี่สายทองนะคะอู้แม่น้องเลไม่ได้ไปแจให้แม่น้องเลเลยเดี๋ยว แม่น้องเล ข้าวต้มกับแกงผักหวานใส่ไข่นั่นเนาะเพราะแต่ว่าจะกินก็แกงผักหวานใส่ไข่กินเอาตักกินเอา
บ่ ได้ตากินจำเจือได้กินข้าวผัด
ปอละอันน่ะกินขาบเดียวนั่นปอ
เออ
เพราะว่ากินหลายคาบผ่าน ขอบคุณนะคะยายโฉมขาน้องจี้ดีจ้าจะพี่ถานะคะพี่ถาขอบคุณหลายๆเด้อพี่ถา เออพี่ถาคนปากใต้แต่ก็เด้อคือกันนั่นแหละกินข้าว ยังยังเลยน้องพี่ยังไม่ได้กินข้าวอย่างสักอย่างแต่หีบน้องอ้อนเขาจะ เออเขาจะฟันนั่นเขาจะตอนกิ่งมั้งอันนี้เนาะกลัวปะตันได้หัน เขาจะตอนกิ่งอ่า เอามาแขวนนั่นน่ะเออ <laughs> คือมันต่ำไงถ้าเดี๋ยวมันมันสูงเนาะมันสูงมันก็จะ ยังว่าถ้าสูงมันก็เอายากไงถ้าบะบะแควนบะแควนตีว่า บะแควนตีว่าดิบดิบนะกินกับหนังกะหล่ำอ่ะนะ อ๋อกล้าบ่ฮู้จักมักผสมจืนด่ะ อย่าอ๋อแสดงว่าเปิดห้องอย่างอื่นล่ะพะเยาอ่ะอ๋อ แสดงว่าเปิดห้องอย่างอื่นเปียเปิดอาจจะห้องอย่างอื่น อาจจะมีอยู่แต่เปิดจะห้องอย่างอื่นไงอันแต่ละแต่ละตีแต่ละตีเปิดจะห้องมาเหมือนกันเนาะ ค่ะบ้านปีพัดบางทีเปิดจะห้องอย่างอื่นบ้านปีพัดนี่ห้องมากมาส้มจืนอยู่กอกับหมูนะ ลูกเล็กสวัสดีจ้าจะพี่สายทองนะคะ คุณแม่สวยสวัสดีค่ะวันนี้ที่ห้วยพึ่งเด้อ